โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMAIL นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map นี้เลยจับสัตว์นะทุกคนหรือว่าจับ monster นะครับผมก็สำหรับ map นี้เนี่ยเพิ่งเปิดเลยทุกคนครับนี่เพิ่งเป็น beta test อยู่นะณปัจจุบันนะครับเปิดเมื่อวันที่ 10 นี่เองเปิดสดๆร้อนๆเลยครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยได้ลองมาเล่นแล้วเนาะสำหรับ beta test นะทุกคนพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากที่มันเปิดจริงแล้วเนี่ยของที่เราหาได้ใน map ตอนนี้นะครับมันจะไม่โดนเอาออกนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนพี่จะมาสอนเล่นพื้นฐานนะครับของเกมนี้เนาะหรือว่า map นี้นะครับว่ามันมีวิธีการเล่นยังไง แล้วก็อีเวนต์มีอะไรบ้างนะปัจจุบันนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก็นี่เลยครับหลังจากที่เราเข้า map มาเนี่ยมันจะมาอยู่หน้าตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นเกาะแรกนะทุกคนพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่3เกาะเท่านั้นนะก็จะมีเกาะนี้พี่ขอเรียกว่าเป็นเกาะเริ่มต้นแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเกาะแมกมาแล้วก็เกาะ snow นะครับหรือว่าเกาะหิมะนั่นเองเดี๋ยวพี่พาไปทีละเกาะนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากเกาะแรกเลยก็หลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับตัวเกมเนี่ยจะให้ monster มาตัวหนึ่งเนาะเนี่ยจะเป็นตัวนี้ทุกคนเป็นมอนตัวเล็กๆเนี่ยสีฟ้าชื่ออะไรเนี่ยดัมมี่ปะแล้วก็ให้เราเนี่ยมาทำการตีแบบนี้ทุกคนครับ เดี๋ยวเอา monster โจมตีนะ อ่ะ monster ก็จะมีการโจมตีเรากลับด้วยนะแบบนี้เลยครับนี่เป็นไง บอกเลยว่าเล่นชิวๆครับแบบนี้เล่นเพลินมากนะหลังจากที่ตีเสร็จนะครับผมเราก็สามารถกด E เพื่อที่จะปาลูกบอลนะครับไปเก็บเขาได้ปึ๊บ ไอตัวปาลูกบอลเนี่ยมันคล้ายๆเกมโปเกมอนนะทุกคนอ่ะสำหรับระบบการเล่นคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว monster นะตอนนี้ในเกมนะครับมีแค่22ตัวเท่านั้นทุกคนอย่างที่พี่บอกนะว่าเกมเพิ่งเปิด beta มานะครับ22ตัวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับ common นะทุกคน uncommon นะครับ rare epic legendary แล้วก็ระดับสายรุ้งนะครับหรือว่ารุ้งนั่นเองสำหรับระดับรุ้งเนี่ยจะเป็นระดับบอสนะครับจะมีแค่3ตัวเท่านั้นเนาะในเกมร้านค้าเนี่ยที่เราเปิดมาเนาะตอนนี้ game pass เนี่ยจะมีไม่เยอะครับมีประมาณ4อันเนาะก็จะมี VIP ครับในราคา199เนาะแล้วก็เพิ่มกระเป๋านะครับ59เนาะไม่ได้แพงมากนะทุกคนอันนี้เพิ่ม luck นะครับ 100% 299 แล้วก็ XP คูณ2นะครับ799ประมาณนี้อันนี้จะเป็น game pass ถาวรนะทุกคนหลังจากที่ซื้อแล้วได้ถาวรเลยนะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมนี้นะครับหรือว่ากด game pass เนี่ยแบบราคาประหยัดกว่าการเติมเองพี่ก็แนะนำไปที่ร้าน Nemo Shop ได้เลยนะครับมีทั้งระบบ gift game pass เนาะเติม Robux แล้วก็ ID ไก่ตันพี่บอกเลยว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับก็ฝากไว้ด้วยโอเคหัวข้อร้านค้าเราผ่านไปเนาะหัวข้อที่2ครับจะเป็นคำว่ากลับสำหรับคำว่ากลับเนี่ยมันจะ warp ไปที่จุดที่เรา save นะครับอย่างที่พี่บอกนะว่าตอนนี้มันมี3เกาะนะเรา save ไว้เกาะไหนมันก็จะกลับไปเกาะนั้นนะครับอย่างพี่ save ไว้เกาะแรกใช่ไหมถ้าพี่กดกลับเนาะ ปึ๊บนี่มันก็จะมาตรงจุดที่เรา save นะครับตัว NPC ตัวนี้ที่พี่กด save ไว้เนาะประมาณนี้เลยแล้วก็อย่างต่อไปทุกคนถ้าสมมติ monster เราตายนะครับ monster เนี่ยเรามีการตายด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้าสู้ไม่ไหวเนี่ยมันก็ร่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองมาสู้ตัวที่มันโหดๆกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้แล้วกันอ่ะตัวนี้ มาดูกันว่า monster พี่จะสู้ได้ไหม ปึ๊บโอ้โหเห็นปะ อ่ะโดน skill ด้วยทุกคนแล้วก็ร่วงไหม ปึ๊บโอเคทุกคนเนี่ยถ้า monster เราตายนะครับเราจะไม่สามารถโจมตีต่อได้เนาะให้เราเนี่ยทำการ warp กลับไปที่ฐานนะครับเพื่อที่จะไปชุบชีวิต monster เนาะก็กดกลับแบบที่พี่กดให้ดูเมื่อกี้แล้วก็วิ่งเข้าไปที่บ่อน้ำพุครับ นี่มันก็จะทำการ heal monster ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะทุกคนที่ต้องรู้ไว้นะครับถ้าสมมติ monster ตายเนาะหาวิธีเกิด monster ไม่ได้ต้อง warp กลับมาที่เจ้าตัวบ่อน้ำพุเท่านั้นนะถึงจะเกิดได้นะครับแล้วก็อันที่2ทุกคนมันจะมีระบบโจมตีอัตโนมัติครับระบบโจมตีอัตโนมัติเนี่ยก็คือเราต้องมีเลเวล7ก่อนนะเราถึงจะสามารถทำได้นะครับเนี่ยถ้าสมมุติเราเปิดโจมตีอัตโนมัติแบบนี้ปุ๊บ monster ก็จะตีแบบนี้เลยครับตัวไหนที่อยู่ใกล้ๆแล้วตัวเราเนี่ยเวลา monster ตายมันจะปาลูกบอลไปเก็บ monster อัตโนมัติเลยครับ ถ้าเป็นยังไงก็ประมาณนี้ครับอันนี้พี่ไม่ได้กดอะไรนะดูที่เมาส์พี่ได้เลย นี่มันก็จะกระโดดปุ๊บประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม อันนี้ย้ำต้องมีเลเวล7ก่อนนะครับถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้เนาะแล้วก็อันต่อไปครับเนี่ยพี่ขอพูดถึงเรื่องตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่เจ้าตัว NPC ที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับสำหรับอันนี้นะครับมันสามารถเอาไว้อัปเกรดเนาะพวกมอนได้นะครับให้เป็น rank ต่างๆเนาะมอนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ rank E นะครับจนถึง rank S นะล่าสุดเนี่ยจะมีสูงสุดคือ rank S นะครับก็ถ้าเกิดจะอัพ rank เนี่ยเราสามารถติ๊กได้เลยว่ามันต้องการกี่ตัวนะครับในการอัพอย่างตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่นะครับนี่มันก็จะบอกเลยนะว่าเราต้องการตัวนี้4ตัวนะเพื่อที่จะทำการอัพขึ้นเป็น rank D นะครับจาก rank E เนาะถ้าสมมุติเราอัพได้จนถึง rank C ใช่ไหมครับไอ้ rank C เนี่ยคือตัวปัญหาเลยทุกคน rank C ไป rank B นะมันต้องใช้ของครับนี่เลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปพี่จะพูดถึงเนาะหลังจากที่ rank C เนี่ยอัพไป rank B ครับสังเกตดูนะมันต้องให้เราใช้ item นะครับในการอัพด้วยนะซึ่ง item เนี้ย drop จากบอสเท่านั้นนะทุกคนไม่สามารถหาใน map ได้นะครับต้อง drop จากบอสเท่านั้นเนาะระบบอัปเกรดคร่าวๆก็มีประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอไปไวๆเลยนะทุกคนเพราะว่ามันมีอีกเยอะนะครับแล้วก็จาก NPC ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็มาขวามือครับอันนี้จะเป็นตู้ฟักไข่นะถ้าเราเริ่มเล่นเนี่ยมันจะมีให้แค่ตู้เดียวครับตอนนี้พี่เปิดไป2ตู้เนาะสำหรับตู้ฟักไข่ตัวนี้นะเอาไว้ฟักไข่ใน map นะครับแล้วก็ฟักไข่บอสเนาะก็สำหรับเจ้าตัวบอส2ตัวนี้นะทุกคนนี่ไอ้2ตัวข้างล่างนี้นะครับพี่ต้องบอกก่อนนะมันไม่สามารถโจมตีให้มันตายแล้วก็ไปปาลูกบอลเอาได้นะหลังจากที่เราฆ่าบอสเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นไข่มาทุกคนเราต้องเอามาฟักเอาเท่านั้นนะครับฟักไข่บอส1ลูกเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งครับแล้วก็ในเกมนะตอนนี้นะครับมันจะมีไข่อยู่2แบบเท่านั้นนะจะมีไข่แบบปกติครับที่สามารถหาเก็บได้ใน map ทั่วไปแบบนี้เลยอ่ะอย่างพี่เนี่ยสมมติอ่ะพี่ไปอย่างนี้ปุ๊บพี่ก็สามารถเก็บได้แล้วอันนี้คือไข่ปกตินะ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนี่เห็นปะมันก็จะมีไข่ drop อยู่แบบนี้ครับนี่สามารถกดเก็บได้เลยปุ๊บประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีไข่แบบที่2ก็คือ drop จากบอสเท่านั้นเราต้องทำการกำจัดบอสให้ได้ครับไข่ถึงจะ drop เนาะแล้วก็อันต่อไปครับมันจะเป็นระบบสัตว์ขี่เนาะเกมปัจจุบันเนี่ยมีสัตว์ขี่อยู่แค่2ตัวครับมีมังกรที่เราต้องเติมนะครับ99 Robux เนาะก็ประมาณ50บาททุกคนแล้วก็เต่านะครับมีแค่2ตัวเท่านั้นเป็นสัตว์บินกับสัตว์น้ำนะครับผม สำหรับเต่าเนี่ยก็อยู่เกาะแรกเลยเต่านี่เราสามารถหาได้เลยครับในเกาะแรกตรงนี้ นี่เลยครับอยู่อันสุดท้ายเลยมาตีเต่านะครับเราตีตายเนาะในเลือด 5,000 เนี่ยเราก็สามารถได้เต่าไปเลยครับเพราะว่าถ้าเราจะไปเกาะต่อไปทุกคนเราต้องใช้เต่านะเนี่ยถ้าว่ายน้ำไปไม่ได้นะครับเห็นปะเวลาเราว่ายน้ำเนี่ยเลือดจะลดนะครับมันไปไม่ได้เนาะเราต้องใช้เต่านะครับถ้าใครไม่เติมซื้อมังกรเนาะแต่ถ้าใครเติมซื้อมังกรก็สามารถบินข้ามได้เลยนะครับโอเคอันนี้จะเป็นพื้นฐานนะทุกคนในการเล่นนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็ตอนนี้นะครับตัวที่พี่มีดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นก็อดซิลล่าครับก็อดซิลล่าดีสุดแล้วเพราะว่าเจ้าตัวมังกรเนี่ยที่พี่ซื้อมานะในราคา 99 Robux พี่รู้สึกว่า damage มันน้อยมากครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปครับอันนี้จะเป็นเกาะแรกเนาะเกาะที่2ครับนี่เลย จะเป็นเกาะลาวาพี่บอกเลยว่าเกาะนี้จะมีบอสด้วยครับแล้วก็เกาะที่3นู่นเลยเป็นเกาะ snow นะหรือว่าเกาะน้ำแข็งนะครับ ก็สำหรับเกาะที่2นะหลังจากที่เรามาหน้าเกาะนะครับทุกคนจะสังเกตเจ้าตัวฟักไข่นะมันจะมีเพิ่มขึ้นมาครับจาก2เนี่ยจะเพิ่มเป็น4ครับแต่ว่าอันที่3เนี่ยแพงมากทุกคน 300,000 อ่ะ พี่ขอไว้ก่อนแล้วกันในตรงนี้เนาะแล้วก็ NPC save จุดอยู่ตรงนี้นะครับมีเจ้าตัวบ่อน้ำพุนะครับเพื่อที่จะชุบชีวิตเหมือนเดิมเนาะก็หลังจากที่เรามาถึงเกาะที่2เนี่ยทุกคนจะเห็นร้านค้าที่เพิ่มเข้ามานะครับมันจะเป็นร้านไอ้นี่ทุกคนร้านลูกบอลครับร้านลูกบอลเอาไว้โยนจับสัตว์นะตอนนี้พี่ก็ซื้อระดับ2มาครับซึ่งระดับ3เนี่ยซื้อได้นะในราคา 15,000 นะครับจะเป็นลูกบอลสีส้มถามว่าไอ้ลูกบอลเนี่ยใช้ทำอะไรก็คือจับสัตว์เราจะมีโอกาสจับได้มากขึ้นครับเวลาเราโยนลูกบอลจับสัตว์เนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะในเกมเนี่ยมันไม่ได้จับ 100% นะทุกคนมันจะมีโอกาสที่จับไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็จับได้นะพูดไปแล้วก็ซื้อเพิ่มเลยดีกว่าเป็นระดับสีส้มครับให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็ยังดี ปึ๊บ โอเคป๊าบนี่เป็นไงแล้วก็อันต่อไปครับทุกคนก็จะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว Event Boss นะตอนนี้นะครับบอสในเกมเนี่ยจะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูครับนี่จะมีเจ้าตัว dragon ตัวนี้นะแล้วก็เจ้าตัวก็อดซิลล่านะครับก็สำหรับบอสนะครับ event boss เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ15นาทีทุกคน15นาทีเนี่ยบอสจะเกิด1รอบนะครับทางไปหาเจ้าตัวบอสไฟนะครับก็ให้เราเนี่ยออกจากหน้าเกาะตรงนี้ใช่ไหมก็วิ่งตามพี่มาเลยครับนี่เราจะเห็นคิตตันตรงนี้ใช่ไหมเข้าไปที่รางรถไฟตรงนี้เลยครับ วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะตามทางได้เลยครับ นี่เราจะมาเจอห้องใหญ่ห้องหนึ่งครับหลังจากที่มาถึงนี่บอสจะอยู่ข้างล่างเลยครับถ้ามันเกิดนะบอสจะอยู่ตรงข้างล่างนะครับ โอเคแต่ตอนนี้พี่รอมังกรอยู่ครับพี่เอาตัวมาเก็บเลเวลก่อนเนาะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเลเวลนะทุกคนตอนนี้นะครับถ้าสมมติเป็นเลเวลตัวละครหลักของเรานี่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะไปตันที่31ครับส่วนเลเวลของ monster เนี่ยมันจะไปตันอยู่ที่40ครับทุกคน ก็อย่างที่พี่ได้บอกไปเนาะนี่อันนี้ก็ไม่ได้ทุกคนเห็นปะก็ที่พี่ได้บอกนะครับว่าโอกาสเนี่ยมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะได้ 100% เนาะนี่ตอนนี้ทุกคนเห็นป่ะมันจะมีข้อความขึ้นนะครับก็มันก็จะบอกว่าตอนนี้มีบอสเกิดแล้วครับ นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาบอสกันนี่อันนี้จะเป็นหน้าตาของบอสนะครับเลือดก็อยู่ประมาณ 1.29M นะเป็นระดับลุงครับอันนี้จะเป็นบอสของเจ้าตัวเมืองแมกมานะเราทำการโซยได้เลยครับ ถ้าใครซวยไม่ไหวเนี่ยพาเพื่อนเล่นได้นะนี่หลังจากที่เราตีนะครับนี่เห็นปะบอสมันจะไม่ให้เราโยนลูกบอลเก็บทั่วไปนะครับเราต้องมาเก็บไข่ที่พี่ได้บอกไปเนาะว่าต้องเก็บไข่นะครับนี่ไข่ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเคหลังจากที่เก็บไข่เนี่ยเราก็จะได้ไข่บอสมานะครับเราก็ทำการเอาไข่เนี่ยไปฟักนะทุกคนถึงจะได้บอสมานะครับก็เวลาเราฟักเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตั้งแต่ rank E จนถึง rank S เลยนะทุกคนใครโชคดีเนี่ยก็ได้ rank สูงนะครับใครโชคร้ายก็เหมือนพี่เนี่ยเมื่อกี้ก็จะเป็นบอสเกาะ2นะครับแล้วก็บอสตัวต่อไปทุกคนจะเป็นบอสที่โหดที่สุดแล้วครับแล้วก็เก่งสุดในเกมนี้แล้วด้วยเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับก็คือบอสก็อดซิลล่าที่พี่ใช้เมื่อกี้เนาะบอสก็อดซิลล่าเนี่ยจะอยู่เกาะ3ครับเมื่อกี้ข้อความก็เพิ่งขึ้นไปเนาะเราสามารถสังเกตตรงนี้ได้นะครับเห็นปะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าก็อดซิลล่าเกิดเนาะสำหรับบอสก็อดซิลล่าเนี่ยเรามาเกาะ3เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนสุดเลยครับบนสุดของภูเขาเลยนี่ มันจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็บอสก็อดซิลล่าเนี่ยพี่บอกเลยว่าเลือดโคตรเยอะนะทุกคน <laughs> นี่ครับสำหรับบอสก็อดซิลล่าทุกคนดูดิ 19.53M ครับ เลือดเยอะมากนะการที่จะโซโล่บอสก็อดซิลล่าไหวนะทุกคนพี่แนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปฟาร์มหาเต่าตัวนี้ให้ได้นะนี่ เจ้าเต่าตัวนี้นะครับเป็น rank E หรือไม่ก็ rank D ก็ได้นะให้มันเลเวล30บวกครับทุกคน30 31อะไรประมาณนี้ถ้ายังไม่ได้เต่าเลเวล30บวกนะทุกคนอย่ามานะครับพี่ลองหลายรอบแล้วไม่ผ่านนะต้องมีเต่าที่มันเลเวล30บวกนะครับเต่าก็อยู่ในเกาะนี้แหละทุกคนเกาะที่3นี่แหละเกาะก็อดซิลล่าครับ อุ้ยตอนนี้ก็อดซิลล่าพี่ใกล้จะแห้งไปแล้วว่ะตัวหนึ่งทุกคน <laughs> ไหวปะเนี่ยไปแล้วหนึ่งครับตัวเลเวล17ตอนนี้เหลือ2ตัวครับที่เป็น rank E เลเวล34อันนี้น่าจะยื้อไหวอยู่ ก็อดซิลล่าเนี่ยมี2 skill เหมือนกันนะ skill แรกเนี่ยปล่อยเลเซอร์ครับแล้วก็ skill คำรามนี่โคตรแรง เรียบร้อยหลังจากที่เรากำจัดบอสได้นะครับก็จะได้เป็นไข่เหมือนเดิมนะแล้วก็ให้เราเอาไปฟักนะครับปึ๊บเก็บไข่มานี่เป็นไข่ของบอสก็อดซิลล่าตัวที่พี่บอกว่าคือเต่าเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่เต่านะพี่มาดูดีมันคือช้างแมมมอสครับคือตัวนี้ ตอนแรกพี่นึกว่าเต่านะนี่มันเป็นช้างแมมมอสนะทุกคน ตอนแรกพี่นึกว่าเต่า <laughs> sorry พี่มองในรูปเนี่ยมันเหมือนเต่าครับแต่พอมาดูจริงๆมันไม่ใช่เต่าอ่ะนี่เดี๋ยวพี่ให้ดูครับดูหน้ามันใกล้ๆนะ นี่ครับช้างแมมมอสเกมนี้นะพี่บอกเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะคนเล่นเยอะนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะสนุกนะแล้วก็ภาพสวยนะทุกคนคือภาพไม่ได้แย่นะครับทุกคนลองสังเกตดูภาพอ่ะ อันนี้คือภาพน้ำเห็นปะ คือสวยปะ ทำออกมาดีนะแล้วก็เอฟเฟกไม่ได้แบบว่าทำกลางๆนะทุกคนคือทำกะแบบว่าให้เล่นเลยอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับอย่างที่พี่บอกไปว่าเกมเพิ่งเปิด beta test นะก็เปิดมา1อาทิตย์แล้วแหละอันนี้พี่บอกเลยว่าใครที่มีตังค์นะครับแนะนำนะมังกรตัวนี้ให้เติมไปเลยนะครับเราจะได้ rank S มาแล้วก็มาแบกต้นเกมได้ดีมากครับอันนี้พี่ก็ใช้แบกต้นเกมอยู่นะนอกจากจะได้เป็นตัวมังกรมาแล้วเราได้เป็นตัวสัตว์ขี่มังกรมาด้วยครับซึ่งมันคุ้ม2ต่อทุกคนสัตว์ขี่มังกรนี่ก็สามารถแบบนี้บินได้ที่พี่บินไปบินมาเมื่อกี้ทุกคนเดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะครับพี่จะมาแจกมังกรด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะทุกคนพี่จะสุ่มแจกในเม้นต์เท่านั้นนะครับต้องเป็นผู้ติดตามของช่องพี่เท่านั้นเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามพี่ไว้นะครับแล้วก็ถ้าพี่สุ่มชื่อได้เนาะอันนี้พี่ขอบายก่อนนะทุกคนเอาให้ผู้ติดตามก่อนนะครับผมสำหรับมังกรตัวนี้นะก็สำหรับ part นี้มีประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย